เจ้าบีม ชัยวัฒน์รัตนวิวแชร์เรสซิ่งหนุ่มไทย ประเดิมเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทย ในศึกเอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ หลังควบวีลแชร์คู่ใจเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเวลา สิบห้าจุดหนึ่งแปด วินาที ในรายการ หนึ่งร้อย มชายคลาส ที สามสิบสี่ พร้อมกับทำลายสถิติเอเชียนพาราเกม การแข่งขันกรีฑาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ ที่สนามวงหลงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก เป็นการชิงชัยในวันแรก ไฮไลท์อยู่ที่รายการวีลแชร์ หนึ่งร้อย มชายคลาส ที สามสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมี บีม ชัยวัฒน์รัตนหนุ่มนักวีลแชร์เรซซิ่งพาราไทย ลงชิงชัยเพียงแค่คนเดียว ผลปรากฏว่าชัยวัฒน์รัตนโชว์ฟอร์มซิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์เก่าซิ่งวีลแชร์คู่ใจเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา สิบห้าจุดหนึ่งแปด วินาที พร้อมทำลายสถิติเอเชียนพาราเกมของโมฮัมเหม็ด อันฮัมมาดีที่เคยทำไว้ สิบห้าจุดเก้าเก้า วินาทีในปี สองพันสิบสี่ และประเดิมเหรียญทองแรกให้ทัพพาราไทย ในเอเชียนพาราเกมหนนี้ โดยเอาชนะกง เว่นเฮานักกีฬาจีน เจ้าภาพที่ซิ่งเข้ามาเป็นอันดับสองด้วยเวลา สิบห้าจุดห้าห้า วินาที และอันดับสามอาลีราดีอาชิตจากกาตาร์เวลา สิบห้าจุดหกศูนย์ วินาที ขณะที่ในรายการวีลแชร์ หนึ่งพันห้าร้อย มชายคลาส ที ห้าสิบสี่ รอบคัดเลือก ที่มีประวัติวโหรัม ภูทะเรศคงรัก และสายชนคนเจนสามนักซิ่งวีลแชร์สิทธิ์สิงห์ทีมชาติไทย ลงชิงชัยผลปรากฏว่าประวัติวโหรัม ซึ่งลงแข่งในฮีตที่สองโชว์ซิ่งวีลแชร์คู่ใจเข้าเป็นอันดับสองด้วยเวลา สามจุดหนึ่งศูนย์ ห้าสิบสอง นาทีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ส่วนภูทะเรศคงรักและสายชนคนเจนทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันโดยสายชนเข้ามาเป็นอันดับสองด้วยเวลา สองจุดห้าเก้า สี่สิบห้า นาที และภูทะเรศเข้ามาเป็นอันดับสามเวลา สองจุดห้าเก้า ห้าสิบหก นาทีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ซึ่งจะแข่งขันกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที